มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมเต้าหู้ทอดกันนะคะ ชุดละ ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ
เราจะชิมดูนะครับ เต้าหู้นุ่มครับ น้ำจิ้ม
เป็นไง
หวาน หวานเค็มเปรี้ยวอร่อยครับ น้ำจิ้มกลมกล่อมครับ
เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะคะ เต้าหู้ทอดนะคะ ตลาดพี่ยาคุณลุมนะคะ ชุดนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เขาขายเป็นชุด เดี๋ยวลองชิมดู อืม เต้าหู้ทอดเขาก็กัดเข้าไปก็จะนุ่มๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเต้าหู้มากเลย แล้วก็จะรสชาติก็จะออกหวานๆ มันๆ เค็มๆ
จิ้มดิบจี
น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอ่ะ หวานๆ เค็มๆ มันๆ หอมถั่วด้วย แล้วก็หอมกลิ่นเต้าหู้ เต้าหู้ทอดด้วย กลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยอะค่ะ ถ้าใครมาร้านพี่ยาคนลุมก็อย่าลืมแวะมาลองชิมกันดูได้นะคะ